12 ประเพณี ดนตรีพื้นบ้าน
ยกตัวอย่าง
ตั้งว่า12 เดือนนะครับไม่ว่าจะ บุญข้าวจี่เราก็มวนบุญบั้งไฟเราก็มวนบุญพระเวทเราก็มวนจะมวนมากโดยเฉพาะบุญแอล ห่วยมันอยู่เดือนเลยเนาะ บุญนี่เพราะกำหนดระยะชัดเจน สามารถมวนได้ตลอด <laughs> เพราะว่าสมัยตะกี้นี่สัตว์สาวาสิงไปขอพรกับพญาแถน ว่าสิเสียบสมกันย่ามใด จังหมานี่เพิ่นกำหนดให้ชัดเจนเลยนะครับว่าเดือนเก้า ห้ามเกินนี่ขั้นจังสั้นเสียศาสตร์มา ขั้นสั้นด่าโลดไอ้หน้าคนเอ้ยด่ากันโลด แต่คนนี่บ่ได้ระบุชัดเจนว่าให้เอาเดือนใดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่าได้รับพรอันสูงสุดแล้ว โดยเฉพาะตะกี้นี่ผมสิบอกให้ฟังตะกี้นี่คำว่าคนต่างจากมนุษย์ ตะกี้คนธรรมดาก็ย่างคือผมนี่แหละย่างย่องย่องนี่แหละ แต่ว่ามีอาจจำพวกหนึ่งเอื่นว่ามนุษย์มีอิทธิฤทธิ์หลาย ซี่ให้ไผตายก็ได้ ซี่ให้ช่วงนี้ตายมันเนี่ยมากองอกยอกขึ้นรถนี่ บ่มีไผสู่ได้ในสวรรค์พระอินทร์ก็สู่บ่ได้เทวดาน้อยใหญ่ก็สู่บ่ได้ ข้าเจ้าเลยไปขอพรพระนารายณ์ พระนารายณ์เลยมาปราบมนุษย์มนุษย์นี่มีสี่แขนสี่ขาแต่ว่าอวัยวะส่วนอื่นผมเลยสังเกตมีสองหัว สองหัวสี่แขนสี่ขา พระนารายณ์เลยขว้างจักรใส่อันนี้เป็นอีหลีมีอีหลีในตำราฮินดูอีหลี พระนารายณ์เลยขว้างจักรใส่ขาดออกเหลือสองแขนสองขาหัวเดียวคือผมนี่ พระนารายณ์เลยสาปไว้ ตราบใดที่ร่างกายมึงบ่ได้มาแนบชิดติดกันอย่าฝันว่าจะได้ขึ้นสวรรค์อีก เพิ่นสาปไว้จังสั้น ตะกี้มันขึ้นไปอาละวาดสวรรค์เทวดาบ่เป็นตะยู เทวดานี่ก็กำลังกินเหล้า กำลังกินเหล้ามวนซืนหัวแซวนี่ เทวดากำลังดื่มสุรา แต่ว่าผู้ใดบ่กินสุรานี่เอื้นว่าอสุระแปลว่าอสูรผู้ไม่ดื่มสุรา เฝ้ากินเขาจะได้เป็นเทวดาซ้อยกัน บานี้มนุษย์ขึ้นไปอาละวาดบนสวรรค์พระนารายณ์ก็เลยสาไว้ ตราบใดที่ร่างกายบ่มันแนบชิดติดกันเอกอย่าฝันว่าจะได้ขึ้นสวรรค์นะเว้ย อันนี้ภาคภาษาลาว จังว่าเฮาต้องคำสาปเฮาพยายามที่จะขนขวายที่จะแนบชิดติดกัน เพื่อที่จะได้ขึ้นสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง ผมเชื่อว่าหนึ่งในนี่ก็บ่หน่อยละในนี่พยายามที่จะขึ้นสวรรค์บางท่านอาจว่าผมได้ขึ้นไปมาแล้ว แต่ก็อาจ <laughs> มันเปลี่ยนความเสือปลาล่ำปลาล่าครับเขาอาจสิบ่เสือก็ได้หรือว่าผู้ใดพาลูกพาหลานมานำกับว่าถึงอายุไปฮอด18กับพิจารณาเนี่ยเด้อ มันเป็นนิทานซะดอก แต่ว่าซุมื้อนี่บ่มีดอก <coughs> บ่มีดอกเพราะว่าสาวๆรุ่นใหม่ก็นาโนเทคโนโลยีแล้วมีการซักยันซักหยังเข้าไปเนี่ยตามร่างกาย